สำหรับสอนหมากฮอสคุณ EP 5 นะครับ ก็จะมีการเส้นเข้าฮอสนะครับผม การเส้นเข้าฮอส ครับ อย่างแรก ฮึบ ก็ถ้าเหลือตัวเดียวก็หนีไม่ออกนะครับผม อยู่ในเส้นนี้ เส้นเข้าฮอสแบบที่หนึ่ง แล้วก็การเส้นตัวที่เข้าฮอสแบบที่สองนะครับผม ในกรณีที่ฮอสอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ฮอสอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ ปึ๊บ กิน ปึ๊บ ก็ชนะนะครับผม กรณีที่สองนะครับ กรณีที่สามนะครับ ในการเส้นเข้าฮอส มีอยู่สองตัวนะครับผม ทำไงเราจะได้เปรียบ ให้กินตัวหนึ่งแล้วก็มาเข้าฮอส ถ้าตัวนี้หนีนะครับ เราเข้าเลย ปึ๊บ หนีมานี่ ก็จะในกรณีที่มีหลายตัวนะครับ แต่มันก็จะเป็นทางที่เราได้เข้าฮอสง่ายๆนะครับผม กับในการนี้ในการอุดช่องเข้าฮอสนะครับผม เราเดินมาอย่างนี้เราเข้าไม่ได้ เราต้องมาอุดตรงนี้แล้วจะได้เดินเข้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ EP 5 ครับผม